มืดไหม
ไม่
ไม่มืดนะอ่ะสวัสดีครับน้องชายเสือแบ็ค
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับน้องโอ้โหต้องบอกว่ากินไปครึ่งคอกินไปครึ่งตัวแล้วคายออกมาแบบนี้
พลาดโดนศอกครับ
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับน้องเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคือสถานการณ์ลูกเกมเราดูได้เปรียบเลยได้เปรียบเลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ประมาทเองครับพลาด
ประมาทเองจังหวะก่อนจะโดนศอกโดนแข้งซ้ายเขาหน่อยด้วย
มัน
กังวลไหมเกี่ยวกับแข้งซ้ายไหมหลัง
ไม่เกี่ยวครับไม่กังวลครับกินคิดว่าสู้ได้แล้ว
อืมอืมอืมจังหวะนั้นมันโดนตรงไหนครับ จังหวะศอก
นี่
อืมมืดเลย
มืดเลย
อืม พยายามลุกแล้วแต่ไม่ขึ้น
เลย ไม่รู้
มันไม่ขึ้นเหรอเนาะ
ครับ
อ่าฮะ
ฝาก
เป็นไงแฟนมวยบอกดีกว่าทุกอย่าง
ขอโทษทุกคนนะครับ
ขอโทษเนาะเป็นไงโดยรวมแล้ววันนี้พอใจผลงานตัวเองไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เลย
ผมเตรียมตัวมา
การเตรียมตัวเป็นไงแฟนมวยรู้ครับว่าเราเรามาแทนอะนะ
มาแทนครับ แต่ผมก็เตรียมตัวมา
ดีกว่าเขาพูดง่ายอืมเพราะก่อนหน้านี้เรามีรายการแต่ว่าเราถอนไป
ดีกว่าเขาแน่นอนแต่ ใช่ครับ
พอได้ทำร่างกายบ้าง คิดว่าถ้าไม่พลาดโดนศอก เกมจะเป็นแบบไหนน้อง
ชนะแน่นอนครับ
ชนะแน่นอนใช่ไหม
ดีกว่าความรู้สึกผมดีกว่าเขาทุกอย่าง
อืมอืมอืม
วงในวงนอก
อ่าฮะ
อาวุธหนักกว่า
ครับครับ แต่ว่ามาพลาด
ใช่ครับ
แบบนี้ถ้าถ้าชกตามโปรแกรมแบบไม่มาแทนเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ดีครับน้อง
ผมจริง ๆ ผมอยากชกร้อยสามแปดครับวัน
อืมเขาทำได้ไหม
วันนี้ต่อยกันหกสิบหกกิโลมันเยอะไป
อืมร้อยสี่สิบกว่า
เพราะว่าผมซ้อมเสร็จก็เหลือหกสิบห้า
อืมก็แทบไม่ได้ทำหนักเลย
ใช่ครับ
มีผลเลยใช่ไหมครับน้อง
มาน้อยกว่าเขาสองปอนด์ด้วย
อืมจริงๆเราเป็นมวยเวทเดียวกันไหม ยังไม่ถึงนะเวทเรายังไม่ถึงเขาเนาะ
ครับ
อ่า วันนี้ก็ต่างต่างคนต่างมาแทน
ยังยังยังไม่ได้ต่อยเวทตัวเองเลยครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมา
อืมอืมอืม
ต่อยห้ายกได้ไฟต์ช่องเจ็ดกับตอนไฟต์นี้
อ่า ไฟต์นี้ น้ำหนักเท่าไหร่เก่งสุดตอนนี้คิดว่าทำได้เนี่ย
ผมคิดว่าร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดตอนนี้เข้าที่เข้าทางยังครับชกสองไฟต์ละ
มันถ้าถามว่าถ้าต่อยน้ำหนักตัวเองน่าจะเข้าที่แน่นอน
น่าอืมน่าจะดีกว่านี้เนาะวันนี้ด้วยพิกัดน้ำหนักด้วยประมาทด้วยพลาดด้วย
ครับ
อ่ะมีอะไรนะ
แล้วประสบชั่วโมงบินเขาเยอะอยู่แล้วผมไปประมาทเอง
อืมอ่ะก็ กระดูกมวยพี่เขาเก๋าอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
เรามาพลาดเองอ่ะไม่เป็นไรน้องแฟนมวยให้กำลังใจแล้วก็ผิดหวังก็เราเยอะเลยมีอะไรจะฝากกับแฟนมวยนะ
ผมขอโทษทุกกำลังใจด้วยครับ พลาดเองครับ โทษตัวเองครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องสู้ๆครับผมเสือแบ็ค ท.พราน49ครับ โอ้โหยินดีก่อนเลย ยินดีด้วยวันนี้
โอ้ย
สวยงามมาก ฟุกไหม
ฟุกฟุกมากครับเพราะว่าดูหุ่นก็รู้ครับผม
อ่าฮะคือเกมผ่านไปสามยกนี่เป็นไงบ้างความรู้สึกเราตอนนั้น
เราก็ไม่รู้ครับไปเพชรฆาตนักสู้ก็บวกอย่างเดียวผม
รู้ใช่ไหมว่าเป็นเป็นรองเสียเปรียบ
ใช่ครับ
รู้ไหมน้อง
ก็น่าจะรู้รู้
รู้อยู่เนาะสภาพร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์เอาตรงๆเลย
เพราะ ประมาณยี่สิบได้ป่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เพราะว่าผม ผมไม่ได้ซ้อม ผมก็
อืมอืม
เขาโทรไปพอดีทีแรกเขาบอกว่าผมไม่ได้ซ้อมนะพี่
อืมอืม ครับครับ
แต่เขาก็เลยว่าเออมึงมีร่างกายเท่าไหร่ผมก็รอบเป้าให้เด็กด้วยเล่นเชิงอะไรด้วยเขาก็
อืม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 ก็ก็พอได้ทำร่างกายบ้างนิดหน่อย
เพราะน้ำหนักไม่ได้ทำครับไปปล่อยมา
อืมอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ปีนี้สามเอ็ดครับพี่
สามสิบเอ็ดคิดว่าถ้าไม่ได้จังหวะสับน็อกจังหวะนั้นนี่เกมเป็นไง
ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเป็นยังไงก็จะแย่ครับเพราะว่าครับผม
ไม่รู้นะ เหนื่อยเนาะเพราะว่าก่อนก่อนจะได้จังหวะนั้นก็เหนื่อยแต่ว่าเห็นว่าช่วงก่อนที่จะได้จังหวะสับศอกนี่เรามีแข้งซ้ายเริ่มออกมาแล้ว
ครับผม
มันตอนนั้นคิดอะไรครับความมั่นใจมาหรือยังไง
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มบอลแล้วยังแบบ ครับผมพอเขาโดนแข้งซ้ายก็เหมือนแบบอาการก็เหมือน
อ่า เหมือนเขาสะดุ้ง
อ่าเหมือนเขามีการหน่อยครับผมก็เลย
อืมเราก็เลยเห็นจุดนี้เลยใช่ไหม
แล้วยกแรกโดนอะไรครับ
เขาลอย
เข้าตรงไหน
เอาร้อย
โดนไหน
โหจมูกจมูกนี่เลยใช่ไหมครับอืมเป็นไงเจ็บไหมมึนไหม
เอ่อจังหวะนั้นมึนมัน
มึนเห็นเห็นดาวเลยไหม
เหมือนเหมือน
มีสติมีสติไหม
เหมือนครับ แต่ว่ามันเป็นยกแรกอะถ้าเกิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้ายกสองยกสามเหนื่อยๆอาจจะบวกเข้าไปอีกอาจจะ
อืมอืมจังหวะนั้นกำลังฟิตอยู่ด้วย
ครับผมอาจจะโดนน็อกได้ครับ
ยังไม่ได้ใช้แรง เป็นไง ไฟต์นี้ชนะแบบไม่ได้เตรียมตัวเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นโบนัสนะ
อ่าโบนัสครับฟุกด้วยครับ
อ่าชกแบบไม่โดนแฟนด่าถือว่าโอเคผ่าน แต่ว่า
ใช่ใช่เพราะว่า
วันนี้ชนะด้วย
ผมมันกระแสไม่ดีนะครับเพราะเรามันมวยค่ายเล็กหน้าเสือไม่มีตัวเงินไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ตามใจครับ
อืมอืม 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 ครับ
แต่ว่าเราเอาหน้าแข้งมาสู้หน้าเสือครับ
อืมอืมอืมประมาณนี้เนาะ
ครับผม
วันนี้วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็แฟนมวยก็ที่เชียร์เราวันนี้ต้องบอกว่ามีความสุขกันทั่วหน้าเลย
ครับคนที่เชียร์ก็คงดีใจครับ คนที่
ครับ
เอ่อ
ไม่เชียร์
ไม่เชียร์เราหรือว่าเล่นตรงข้ามเราก็ก็ขอโทษด้วยครับ
ก็ผิดหวังไป
ผมที่ทำให้ผิดหวัง
โอเคครับ ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ ครับผมติดตามพี่ติดตามพี่อยู่
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับอ่ะวันนี้.